ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตอน เป็นไปได้ยังไงหลวงปู่สวงเดินบนผิวน้ำ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านสมบูรณ์ก็เป็นอีกท่านหนึ่ง ที่นับได้ว่ามีความสนิทใกล้ชิดกับหลวงปู่สวงมากเป็นพิเศษ ท่านมีนามว่าอาจารย์ทินบุญสม หรือ อดีตพระครูสุวิมลศาสนกิจได้เล่าว่า ผมบวชเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่จังหวัดศรีสะเกษ บวชได้สามปีผมก็มาสร้างวัดที่นี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ชื่อวัดบ้านสมบูรณ์ ผมเจอหลวงปู่สวงตั้งแต่เป็นสามเณร ที่วัดบ้านแขวว เจอกับหลวงปู่ที่บ้านมากระโดน ด้วยความที่ผมยังเป็นเด็ก ไม่ได้สนใจอะไร ตามหลวงพ่อแสวงไปเพราะว่าหลวงพ่อแสวงชอบไปขอหวย แต่ส่วนผมก็ไปเล่นตามประสาเด็ก จนวันเวลาได้ผ่านพ้นไป กระทั่งผมได้ไปสร้างวัดบ้านสมบูรณ์ หลวงปู่จะแวะมาเป็นประจำ มานอนค้างบ้างไม่ค้างบ้าง ดึกดึกดื่นดื่นตีหนึ่งตีสองก็มาเรียก หลวงปู่สวงเดินทางไปพักที่วัดบ้านสมบูรณ์บ่อยครั้งอยู่เหมือนกัน หลวงพ่อเจียมวัดกมร หลวงพ่อท่านนี้สนิทกับหลวงปู่มาก สนิทแบบเป็นเพื่อนกันเลย เพราะว่าอยู่ที่วัดเขาพระวิหารด้วยกันมาก่อน หลวงพ่อเจียมท่านเป็นมหาเจ็ดประโยค อยู่ที่เขมร เป็นมหาของเขมร ผมเคยไปเจอหลวงพ่อที่เขาพระวิหาร ท่านจะเก่งในเรื่องของคาถาอาคม นับว่าขลังมาก สมกับที่เป็นพระสหายกับหลวงปู่สวง จนกระทั่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสุวิมลศาสนกิจ และได้มีการจัดงานฉลองสมณศักดิ์ขึ้น ในขณะนั้นได้มีโครงการสร้างโบสถ์วัดบ้านสมบูรณ์ขึ้นมาด้วย จึงได้ขออนุญาตหลวงปู่สวง สร้างเหรียญหลวงปู่สวงขึ้นในครั้งแรก จำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญ และล็อกเก็ตอีกจำนวน สามร้อย อัน ขณะที่กำลังจะสร้างเหรียญ แต่ก็ยังไม่เสร็จ ปรากฏว่าหลวงปู่สวงได้หายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าหลวงปู่น่ะอยู่ที่ไหน จนกระทั่งสร้างเหรียญจนเสร็จหมด หลวงปู่ก็ยังไม่กลับมา ก็เลยต้องเก็บเหรียญทั้งหมดเอาไว้ก่อน ถ้าขืนว่านำไปแจก ก็คงจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าหลวงปู่ยังไม่ได้ปลุกเสก ผมจึงเก็บเอาไว้เฉยๆ จนกระทั่งหลวงปู่กลับมาที่บ้านรุน จึงได้ทำการรีบยกเหรียญไปให้หลวงปู่ปลุกเสกให้ ในครั้งแรกที่กระท่อมบ้านรุน อำเภอบัวเชษ เวลาเสกเท่าที่เห็น หลวงปู่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย เหมือนที่พระรูปอื่นท่านทำกัน หลวงปู่ก็แค่เอาน้ำมนต์มาพรมไปให้ทั่ว จากนั้นก็เป่า ก็แค่นั้น เสร็จจากการปลุกเสกที่บ้านรุน หลวงปู่ก็หายตัวไปอีก ผมก็ต้องเก็บเหรียญเอาไว้อีกเป็นปี เนื่องจากยังเสกไม่เสร็จ หนึ่งปีผ่านไป หลวงปู่กลับมาในคราวนี้ ไปที่บ้านจบก พอผมได้ข่าวว่าหลวงปู่กลับมา ก็รีบยกเหรียญไปเลย ทำให้ครั้งที่สอง หลวงปู่ปลุกเสกให้ที่บ้านจบก คราวนี้หลวงปู่ก็ปลุกเสกเหมือนเดิม แล้วก็โปรยทาน จากนั้นผมก็ได้นำเหรียญให้คนบูชา เหรียญละยี่สิบบาท เพื่อหาเงินสร้างโบสถ์ จนต่อมาผมได้ลาสิกขา และก็ไม่ค่อยได้เจอกับหลวงปู่ นานๆทีผมถึงจะได้เจอกับหลวงปู่สักครั้งหนึ่ง ยังมีอีกท่านหนึ่ง ที่จะมาร่วมเล่าเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวง ที่ได้เคยประสบพบเจอมา นั่นก็คือ คุณยายสุบินศิลา คุณยายที่ความจำยังดีได้เล่าว่า คุณยายเคยติดตามหลวงปู่สวงตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อย ในตอนนั้นจำได้ว่ายังไม่ถึงสิบขวบด้วยซ้ำ จำได้ว่าเห็นหลวงปู่สวงชอบเดินอยู่ในป่า มาอยู่ที่กระท่อมบ้าง แต่ไม่ค่อยจะได้เห็นว่าหลวงปู่จะทำอะไร ก็มีแต่ช่วยรักษาโรค ใครที่หลวงปู่รักษาให้ส่วนมากจะหายทุกคน แต่ในตอนนั้นที่ไปหาหลวงปู่ ก็เพราะอยากจะไปดูว่าหลวงปู่ทำอะไรบ้าง เนื่องจากได้ยินคนพูดถึงหลวงปู่อยู่บ่อยๆ จากนั้นก็ไปแวะเวียนหาหลวงปู่อยู่ตลอดเวลา ถ้าจะพูดถึงเรื่องหวย ส่วนมากหลวงปู่จะให้เป็นปริศนาบ้าง เป็นปัญหาบ้าง หรือว่าโยนนี่โยนนั่นให้บ้าง คนที่ไปหาหลวงปู่ ก็มีทั้งคนที่ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ถูกมากบ้างน้อยบ้างปะปนกันไป ก็แล้วแต่โชควาสนาของแต่ละคน ส่วนยายเองถูกอยู่เสมอๆจนได้ซื้อรถคันหนึ่งเอาไว้ให้พาหลวงปู่ไปเที่ยว แล้วก็รถคันนี้แหละ ถ้าหลวงปู่นั่งเมื่อไหร่ หวยออกเมื่อนั้น บางทีจะไปเกี่ยวข้าว หลวงปู่ก็ตามไปด้วย บางทีก็ให้พาเข้าดงเข้าป่าไปเป็นวันๆเลยนะ มีอยู่วันหนึ่งจำได้ว่า ไปที่หนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง พอไปถึงก็จอดรถ แล้วก็ชวนหลวงปู่ลงมาจากรถเพื่อลงไปเล่นน้ำกัน หลวงปู่ก็ลงนะ ปรากฏว่าน้ำนี่มันลึกมาก แต่หลวงปู่กลับไม่จม แต่คนอื่นๆที่ลงไปด้วยกัน น้ำมิดหัว แต่พอหันไปหาทางหลวงปู่ ก็มองเห็นน้ำสูงแค่หัวเข่าของหลวงปู่เอง แล้วหลวงปู่ก็เดินเล่นไปมาอย่างสนุกสนาน บางทีก็แกล้งวักน้ำใส่คนอื่นๆแล้วก็หัวเราะชอบใจ เหมือนเด็กที่ชอบใจ เวลาที่ได้แกล้งคนอื่น พอสักพักหนึ่ง ก็เห็นหลวงปู่เดินบนน้ำ ตอนที่เห็นนี่ตกใจมาก ไม่เชื่อในสายตาของตัวเอง และคุณยายยังหันไปถามสามีเลยว่า เห็นเหมือนกันใช่ไหม เขาก็บอกว่าเห็นเหมือนกัน ยายขนลุก ตื่นเต้นที่ได้เห็นอะไรที่มันช่างอัศจรรย์ถึงขนาดนี้ ในชีวิตของยายก็ผ่านมา หกถึงเจ็ดสิบ ปี ก็ยังไม่เคยเห็นปาฏิหาริย์อะไรแบบนี้มาก่อนเลย ในตอนนั้นคุณยายเล่าว่า ยายถึงกับทรุดตัวลงกับพื้นพร้อมกับสามี ก้มลงกราบหลวงปู่ทั้งผัวทั้งเมีย ยายคิดว่า มันช่างเป็นบุญของยายจริงๆ ที่ได้เห็นเรื่องอัศจรรย์ของหลวงปู่สวง ปลื้มใจเป็นที่สุด จากที่ยายเคยเลื่อมใสอยู่แล้ว ก็ยิ่งศรัทธามากขึ้นไปอีก แต่หลังจากครั้งนั้น ก็มาเจออีกตอนหนึ่งที่หลวงปู่มาที่บ้าน พอหลวงปู่เดินเข้ามาในบ้าน หลวงปู่ไม่ฟังอีลาค่าอีรม ก็จุดกองไฟสุมไฟไปที่พื้นไม้กระดาน พอยายเห็นไฟลุกโชนแบบนั้น ยายตกใจกลัวเป็นอย่างมาก กลัวว่าไฟจะไหม้บ้าน แต่เชื่อไหม พื้นไม้กระดานที่รองรับไม้ที่หลวงปู่จุด ไม่มีรอยไหม้แม้แต่เพียงนิดเดียว มันเป็นไปได้ยังไง ไฟกับพื้นไม้กระดานบ้าน ไม่มีทางที่มันจะไม่ไหม้ พอหลังจากนั้น หลวงปู่ก็ลงไปข้างล่าง เอาก้านมะพร้าวมาจุดไฟที่ใต้ต้นพลู จนไฟลุกท่วมต้นพลู แต่ต้นพลูไม่เหี่ยวเฉาเลยแม้แต่น้อย นี่ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงแล้ว แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่ทุกๆคนได้เห็นมันคืออะไร ทุกเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่สวง ที่ทุกท่านได้พบเจอ ต่างก็เป็นเรื่องราวที่เหนือเหตุผล เกินกว่าที่จะอธิบายให้คนอื่นเชื่อได้ ความเลื่อมใสความศรัทธาเท่านั้น ที่จะให้คำตอบกับทุกท่านได้ แล้วท่านจะเป็นอีกคนหนึ่ง ที่เป็นเล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อ อิลิเมียองสูงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ